ออสการ์ อย่านะ ออสการ์ ออสการ์ อย่านะ
คือเมื่อคืนฉันฝันอะ ฉันฝันว่ามาวินอะโดนลุมกระทืบจนตาย
ลุมกระทืบจนตาย
นั่นไงไอ้มาวินมันยืนอยู่
เอ๊ะไม่เห็นจะมีเลยเธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ไหนไม่เห็นเลย ไหน
อย่าเข้ามาแล้วมาวินอย่าขอร้องขอร้องมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว มาวินอย่าเข้ามาแล้วมาวินอย่าขอร้องขอร้องตอนนี้นายจะแกล้งเราหรือเปล่า
ฉันไม่ได้แกล้งฉันทำจริงเว้ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
มาวิน
สวยแล้วว่ะไปดีกว่าทุกคน
ไปดิ
ไปเร็วไปเร็ว
มาวิน
หรือว่า
มาวิน
มาวินจะ ผีเหรอ
แต่ต้นออสการ์มันหลอกเรามาที่ห้องเรียนแล้วก็มาต่อยเราอะ
งั้นเราก็แกล้งให้มาวินอะเป็นผีไปหลอกพวกนี้ให้หมดเลย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยหรือมาวินมาวะ
เฮ้ยมาวินตามเอาชีวิตเราแน่เลยเฮ้ย ระวังเจอดี
เมื่อกี้ เฮ้ยก็ไม่มีใครนี่หว่า เฮ้ย
ใจหมดเลยฟังนึกว่าผีอย่าบอกนะว่าไอ้มาวินใช่ไหม มันมาหลอกพวกเราอ่ะใช่ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะมันหลอกเรา
นี่แก พวกฉันอะแกล้งใส่ชุดสีดำเหมือนว่ามาจากงานศพมาวินมา แล้วก็ไปแกล้งร้องไห้ใส่พวกนี้ดูไอ้พวกนี้กลัวไปเลยว่ามาวินอะตายจริงๆ
เออจริงด้วยไหนแกลองให้ฉันดูหน่อยสิ
ได้ไหม
ได้เลยแกเหมือนมากพาฉันบ้านดูฉันนะ
โอ้ยได้เหมือนจริงมากเหมือนจริงมาก ไป
ลองให้ไปด้วย
1 2 3เฮ้ยดูดิไอ้พวกนี้มันกวนกระจายเลยอะผักบุ้ง
นะ
แสดงว่าภารกิจของเราอะสำเร็จ ถ้ารู้งี้น่าจะแกล้งตั้งแต่แรกเนาะ ดูดิ
พวกนี้เข็ดเลยอะ
ใช่ตาดำ
ฉันเอง
โอ้ยตกใจหมดมาวิน มันก็ผีมาหลอกจริงๆแล้วเนี่ย
โอ๊ย มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย
มานี่
เป็นไงหลอกไอ้พวกเนี้ยมันเชื่อปะ
เชื่อดิฝีมือพวกฉันนะหลอกยังไงก็สำเร็จเนาะ
ใช่พวกนี้หนีกันจนกระเจิงเลย
งั้นเราว่าได้แล้วแหละเราเหนื่อยละ
ไม่ได้แกล้งแค่นี้มันจะสาแก่ใจได้ไงนึกถึงตอนที่มันแกล้งมาวินสิ
จริงพวกมันแกล้งนายหนักจะตายแค่นี้มันไม่พอหรอก
แต่เราเหนื่อยแล้ว
โอ้ยไปเราไปกันต่อ
เราไม่อยากไป
เออน่าไปดีกว่าเร็ว ไป
แสดงว่าเรื่องมามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมวะ
แสดงว่าที่เราเจอ
ก็คือผี
ทำเสียงหมาหอนดีปะเอาให้มันหลอนๆไปเลย
เอาเลย
ไปแล้ว เราต้องหาวิธีป้องกันตัว เราจะเอาอะไรดีวะ เฮ้ย นี่ไง ที่หลวงพ่อเคยลงอาคมไว้ ใช้นี่แหละ พันรอบตัวผีแล้วไม่ต้องกล้าเข้า เรียบร้อยผีมาวินอะไม่กล้าเข้าใกล้เราแน่เลยร้อยเฮ้ย แอบทำไมวะเฮ้ยแอบทำไมไม่อยู่ได้วะเฮ้ย
เช้าแล้ววะ เฮ้ย เนี่ยอยู่นี่ถึงเช้าเลยเหรอ
ออสการ์
อย่านะ
ออสการ์ ออสการ์
อย่านะ อย่านะมาวินอย่านะอย่าหลอกเราเลยขอโทษ
ดึงผ้ามเลย
ขอโทษมาวินขอโทษ อยู่ในบ้านมันก็มาหลอกอยู่ไม่ได้เลยเว้ย
ผักบุ้งกับรถหายไปไหนเนี่ย เอ้าอยู่นี่
ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะฉันไปแกล้งไททันกับฟาร์มมาวิ่งหนีกระเจิงหมดเลยอะ
จริงเหรอสัตว์ใจว่ะ
โอ๊ยแต่เราขอถอดเสื้อก่อนแล้วกันร้อนไม่ไหวอะ เฮ้ยนั่นออสการ์นี่
ตกใจหมด
เอานี้ไหมมาวิน เราจัดการออสการ์กัน ไป ออสการ์
มีอะไรผักบุ้ง
เธอมายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียวอะทำท่าเหมือนกลัวอะไรด้วย
ก็ เรา
เรากลัวมาวิน มาวิน มาวิน
ฮะ มาวินเหรอ ไหนอะมาวิน ไม่เห็นมีเลย
นั่น
ไหนไม่มี
นั่นไงไอ้มาวินมันยืนอยู่
เอ๊ะไม่เห็นจะมีเลยเธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ไหนไม่เห็นเลย ไหน
อย่าเข้ามาแล้วมาวินอย่าขอร้องขอร้องมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว มาวินอย่าเข้ามาแล้วมาวินอย่าขอร้องขอร้องมาวินอย่าเข้ามาแล้วมาวินอย่าขอร้องขอร้อง
ไม่เห็นจะมีเลย
มันหนีไปแล้ว
จริงเหรอ เยี่ยมไปเลยอะ
อุ้ยมาวินอย่าตามเรามาอย่าตามเรามาอย่าตามเรามา
มาวินอย่า
อย่าตามมา
มาวินอย่า
เฮ้ย
ไอ้ฟาร์ม
ไอ้ตั้น
ทำไมสภาพนายอยู่อย่างนี้วะ
ก็เราเห็นภาพหลอนเหมือนมาวินเลยอะ
เฮ้ยฉันก็กลัวเหมือนกันแกมาก่อนดิขนลุก
แล้วทำยังไงดีอะ มันจะมาหลอกพวกเราไหมอะ
แล้วใครไม่รู้วะมันเป็นผีฉันเป็นคน
กลัวใหญ่เลย เดี๋ยวเดินไปทักสักหน่อยดีกว่า
เรากลัว
ไตตันฟาร์ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ผักบุ้งนี่ตกใจหมดเลย
คือว่าเราจะมาถามว่า พวกเธอเห็นมาวินบ้างไหมอะ
เอาแล้วไงล่ะ
เอาไงดีอะตั้นจะพูดยังไงดี
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเค
คือว่าไม่เห็นอะ
ใช่แล้วก็ไม่เห็น
แล้วมีอะไรหรอ
คือเมื่อคืนฉันฝันอะ ฉันฝันว่ามาวินอะ โดนลุมกระทืบจนตาย
ลุมกระทืบจนตาย
แล้วนี่เธอพันสายสิญจน์ไว้ทำไมอะ
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่ได้พัน
เราแค่เอามาใส่แฟชั่นเฉย
เป็นแฟชั่นเลยแฟชั่น
แฟชั่น
พอดีว่าเราไม่เห็นมาวินอะแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาไม่เจอมาวินเหรอ มาวินไม่มาหาพวกนายบ้างเหรอ วิ่งกันหนีกระเจิงเลยพี่รู้สุดๆวิ่งกันไม่เนียนเลยอะ
เฮ้ยกล้า
เฮ้ยกล้าเฮ้ย พวกเราหนีอะไรมา
หนีมาวินดิ
หนีมาวินดิ
เฮ้ยดูสิพวกมันกลัวจนตัวสั่นไปเลยอะ
ใช่ไหม ไป เราไปหาพวกมันดีกว่า
ตกใจหมดเลย
โอ๊ยอย่าว่าแต่เธอเลยฉันก็ตกใจนึกว่าผี
เออดิ
แล้วเนี่ยมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ เนี่ยฉันอะสังเกตมาตั้งนานแล้วนะว่าพวกแกกลัวอะไรกัน
เปล่า
ไม่ได้กลัวอะไรเลยไม่ได้กลัว
กลัวมาวินใช่ไหม
อย่าพูดชื่อนั้น อย่าพูดชื่อนั้น
นั่นไง ว่าแล้วถ้างั้นพวกนายมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องมาวิน
ไม่
ไม่
เนี่ยโกหกแบบนี้ขอให้มาวินหักคอเรียงกัน
เราทำ
เราเกี่ยวข้องเรื่องนี้เราทำ
ตกลงพวกนายเป็นคนทำมาวินใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
ฉันไม่ตั้งใจ
แล้วพวกเราทำไงดีให้มาวินไม่มาหรอกพวกเราอะ
ใช่
พวกเราไม่ได้นอนเลย
พวกเราก็กลัวจนตาดำหมดแล้วเนี่ย
มันก็มีอยู่นะวิธีที่ทำให้มาวินไม่อาฆาตพวกนายอ่ะ
ทำไงอ่ะทำไงมาวินไม่หลอกพวกเราอ่ะ บอกหน่อยดิ
บอกหน่อยดิ
โอ๊ยว้า
ช่วยบอกหน่อยนะ
ก็ได้ ถ้าพวกนายอยากรู้อะนะพรุ่งนี้มาเจอกันฉันจะบอกวิธีการขอขมามาวินให้
แล้วบอกเลยไม่ได้เหรอ
ฉันไม่ว่างคืนนี้ ไปพี่
โอ้ยฉันไม่กล้านอนบ้านนะเฮ้ยไปฉันขอ